The Spotlight วันนี้มาอยู่ที่อาณาจักรค่ะ ที่นี่คืออาณาจักรแล้วก็ถือว่าเป็นคลังชวนชมนะคะ อาณาจักรและคลังชวนชมที่ แปลกใหญ่และมีเยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่สวนนงนุชพัทยาค่ะ เรื่องราววันนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ
คือสวนนงนุชเนี่ยเราเป็นแหล่งเรียนรู้ของพันไม้ทุกชนิด ผมก็เก็บหลายๆอย่าง วันหนึ่งเนี่ยผมลืมต้นหนึ่งก็คือชวนชม ก็เลยบอกลูกน้องบอก เราเก็บชวนชมมาแล้วกัน นี่พอเราเริ่มเก็บเนี่ยเราเห็นความสวยงามของชวนชมอยู่สองมุม
ค่ะ
มุมหนึ่งก็คือเรื่องของดอก
ค่ะ
เขาก็คือบอนไซชนิดหนึ่ง ซึ่งเราสามารถ จัดให้เป็นรูปร่างยังไงก็ได้ ก็ทำให้ผมถือว่าอันนี้เป็นไม้อย่างหนึ่งที่ สร้างความแปลกให้แก่คน
ค่ะ
และผมเองเนี่ยผมรู้ว่าตลาดเนี่ย ถ้าเผื่อต้นใหญ่เกินไปเนี่ย คนที่เลี้ยงก็หนักใจ เพราะขนย้ายลำบาก ถ้าเผื่อ เขาก็เลยผลิต ไซส์ที่คนเขาซื้อได้
ค่ะ
แต่ไซส์ที่จะใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่จะเอามาโชว์เนี่ยน้อยคนนัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะต้องใช้ทุนค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องยกต้นเปลี่ยนดินอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เลยมองดูว่าเอ๊ะเราเนี่ยต้องเป็น แรงบันดาลใจ ให้คนเล่นต้นไม้ต่างๆนี่คือหน้าที่ของสวนพุทธศาสตร์ ผมก็เลยบอกว่างั้นเราเอาชวนชมนี่ละ ซื้อไซส์ใหญ่ๆด้วย เล็กๆด้วย แต่หลักที่ผมใช้ในการทำต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยคือความแปลก แล้วหาไม้แปลกๆในตระกูลเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เอามาให้เขาชม
ค่ะ
ที่นี่ไม่ได้ผลิตมาเพื่อจะขาย
ค่ะ
แต่ผลิตมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนชอบ
นี่คือต้นชวนชมในยุคแรกๆค่ะ ที่สวนนงนุชนำเข้ามานะคะ จากกว่า เจ็ดสิบ เจ้าทั่วประเทศไทยค่ะ มูลค่าตอนนั้นที่สวนนงนุชกว้านซื้อชวนชมทั้งหมดกว่า สามสิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็ทุกต้นก็ยังคงอยู่ที่นี่ค่ะ นี่เป็นยุคต้นแรกๆนะคะ ใหญ่มาก
คนไทยเนี่ยถ้าเผื่อมีนิดๆหน่อยๆ เขาก็มองข้ามไป
ค่ะ
ต้องมีให้เยอะๆก็เลยมีเยอะแต่เยอะจนเบรกไม่ทันเนี่ยตอนนั้นก็ซื้อได้จนผมว่าผมซื้อประมาณ
อ๋อ
เกือบเจ็ดสิบเนอร์เซอรี่มั้งทั่วประเทศ เอามารวมกันไว้ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สภาพต้นไม้เราเนี่ยถือว่าไม่ดี คนผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกหลายคนบอกมาช่วยที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะต้นไม้เราไม่ดี
อืม
ก็มีคุณฉลองนี่แหละแกก็เข้ามาแกบอกเดี๋ยวผมมาช่วย แกก็ช่วยตอนนี้คือปรับปรุงเรื่องดิน เรื่องการให้ปุ๋ยให้ยาเรื่องการฉีด
ค่ะ
กันแมลงต่างๆเรื่องของดิน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการรดน้ำ
ค่ะ
ต้นไม้ก็ค่อยๆผมรู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นละ
ดีขึ้นค่ะ นี่คือชวนชมทรงสูงนะคะ ที่อย่างอลังการเลยค่ะ ที่สวนนงนุชมีอยู่นะคะ ความสูงน่าจะจากรากถึงปลายยอดเนี่ย น่าจะมีราวๆสามเมตรได้ค่ะ นี่คือสวนนงนุชใช้เงินซื้อความอลังการใช้เงินซื้อเวลาเข้ามานะคะสำหรับไม้ทรงสูงพวกนี้ ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาถ้าความสูงขนาดนี้น่าจะมีเกินกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ในขณะเดียวกันไม้ทรงสูงรุ่นเล็กๆนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยสวนนงนุชก็ได้ทำเอาไว้เพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทรงสูงของสวนนงนุชที่เนอร์เซอรี่เอาไว้แล้วสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
เราลองผิดลองถูกมาเยอะ
ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลาน
เชื่อว่า คนที่เล่นชวนชมนะคะ ถ้าได้ดูคลิปเชงแล้วเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรต้องมาที่สวนนงนุชนะ มาดูว่าที่เนี่ยเหมือนเป็นโชว์รูมอย่างที่คุณโต้งบอก
ใช่มันคือโชว์รูมจริงๆ
ที่นี่ มีให้ทุกคนได้ดูแล้ว
นะ
ไม้ที่คุณไม่เคยเห็น สายพันธุ์ที่คุณไม่เคยเห็น
พวกนี้ผมก็ลำลำเดี่ยวอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย
ตอนที่ตอนนี้ที่เป็นลำเดี่ยวๆแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ
ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ตลาดชอบอะไร
เนี่ยค่ะ แล้วเชงมาเห็นอย่างพวกนี้นี่น่าจะเป็นพวกอนาคอนดาหรือเปล่านะคะ น่าจะใช่ ที่เป็นลำสูงๆท่อ พี วี ซี ค้ำอยู่เนี่ยค่ะ ซึ่งแบบอันนี้สูงมากนะคะ น่าจะประมาณสองเมตรกว่าได้
ครับ
ยังเชงยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีต้นสูงขนาดเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็เลี้ยงต้นสูงเขาบอกต้องเอาไอ้นี่มาหุ้มอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็หุ้มขึ้นมา
น่าจะมา ค่ะ แล้วก็ดึงรากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ก็ให้มันอ้วนแล้วก็ดึงขึ้นไปอันนี้เราก็ทำค่อยๆทำไป
ค่ะ
คือผมคิดว่าเวลาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันมีความหมายกับไม่มีความหมายคือถ้าเผื่อวันนี้ผมทำเอาไว้แล้วผมมีงานอื่นทำไปเรื่อยอีกสิบปีมันกลับมาต้นนี้มันก็ใหญ่แล้วนี่แต่ถ้าเผื่อมีแต่ต้นเดียวแล้วนั่งเฝ้ามันนี่ผมว่าผมก็โตไม่ไหวเหมือนกันเมื่อไหร่มันจะโตสักที
ค่ะ อือหือ
แต่นั้นต้นไม้ที่นี่เนี่ยมันโตวันโตคืนโดยที่ตัวเราเองเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยไม่รู้สึกว่านาน
ค่ะ
แต่ที่จริงแต่ละอย่างนี่นานมาก
นานมากค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โอ้มาดูที่นี่แล้วก็อยากจะได้ไหมที่แบบมีต้นไม้แบบนี้บ้างอะแต่ต้องใช้เวลาหลายสิบปีมากกว่าจะได้แบบนี้นะคะ
ครับแต่ถ้าเผื่อวันนี้ไม่นับหนึ่งล่ะ
ก็จะไม่ได้เริ่มสักที
พอผมรู้ปุ๊บว่าดีเนี่ยผมสั่งเด็กบอกโอเคเอาเลยนะแค่บอกเงินพรุ่งนี้บอกไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ทำเดี๋ยวนี้มีต้นไม้มีกระถางมันไม่มีทำเลย
ค่ะ
เพราะว่าเวลานี่มันซื้อไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วเรานับได้
ได้ใช่ค่ะ คุณโต้งพาเชงเดินชม ไม้ทรงลำต้นสูง
นี่เนี่ยพวกนี้พวกนี้แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในไอ้ตัว checkerboard ที่อยู่ตรงเนี้ย
ๆค่ะ
ที่เหมือนเล่นหมักหมักหมักฮอตหมักลุกอะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ต้นอย่างเงี้ย มันมันเหมาะที่จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะทรงเนี้ยกำลังเป็นที่นิยมของ
ตอนนี้แหละ
ตลาดตอนนี้ใช่ค่ะ เขากำลังหา เพราะว่ามันทำยากอะค่ะ อย่างที่คุณโต้งบอกว่าเวลาเลี้ยงมันต้องค่อยๆตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยอะต้องค่อยๆดึงรากขึ้นมาทีละน้อยๆค่ะ
ดึงขึ้นไป แล้วปล่อยให้มันอ้วน
ดึงจนสูงพอใจแล้วก็ค่อยเลี้ยงให้ลำต้นมันอ้วนเท่ากันซึ่งมันต้องใช้เวลานานมาก
ใช่ใช่
แต่ที่นี่ก็คือแบบ โอ้โหมีเต็มเลย
ก็ซื้อมาเลย
ซื้อมาเลย
<laughs> ซื้อเวลา
ซื้อเวลาใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราอยากมีเนี่ยเชื่อว่าการซื้อเวลาก็เป็นอีกอีก
ใช่
อีกวิธีหนึ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าให้เรามาเลี้ยงเองอะแก่จนแก่แล้วก็เราอาจจะไม่ได้เห็นต้นไม้แบบนี้เลยก็ได้
ใช่ ใช่ ผมเป็นหน้าต่างไง
ค่ะ
ผมผมถึงพูดกับนักเล่นต้นไม้บอกว่า พวกคุณไม่เคยเข้าใจผมเลยคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องเอาไม้ใหม่มาให้ผม ผมจะได้มาตั้งให้คนเขาได้เห็น ผมไม่ได้ขาย คุณไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่ใช่คู่แข่ง
นี่โซนสูงนะคะที่ เป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้ที่สวนนงนุช เชียงคิดว่าน่าจะแบบว่าทำไว้สูง มากอะ มากๆอีกที่หนึ่ง มีเกินสองเมตรกว่านะคะชวนชมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือโซนอนุบาลต้นชวนชมทรงสูงของสวนนงนุชค่ะ ซึ่ง ต้นทรงสูงนี่ใช้เวลาทำนานนะคะแล้วก็วิธีการเลี้ยงของสวนนงนุชนะคะก็จะใช้ ตาข่ายเนี่ยค่ะคลุมต้นแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวเนี่ยนะคะใส่เพื่อเป็นการเลี้ยงรากนะคะซึ่งที่อื่นเนี่ยเวลายกรากขึ้นมาแล้วเพื่อจะทำทรงสูงเขาก็จะปล่อยลอยใช่ไหมคะแต่ที่นี่คลุมเอาไว้เกือบทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าเขาได้ศึกษามาแล้วนะคะว่ามันจะทำให้ต้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าถ้าจะทำให้สูงขึ้น ต้นนั้นเนี่ยก็จะสมบูรณ์กว่าต้นที่ปล่อยให้รากลอยนะคะแล้ว อายุแต่ละต้นก็ไม่ธรรมดาแล้วก็สูงมากน่าจะเกินสองเมตรกว่าสามเมตรนะคะนี่คือต้นเล็กๆที่เขาทำใหม่นะคะ นี่เชงคิดว่า โซนตรงเนี้ยสวนนงนุชเนี่ยน่าจะทำทรงสูงเอาไว้ เยอะที่สุดมากที่สุดแล้วก็สูงที่สุดในในรุ่นที่เนอร์เซอรี่ใหม่เนี่ยในประเทศนี้ค่ะที่นี่มีเยอะมากค่ะ
หัวใจของการทำสวนทุกชนิดเนี่ย
ค่ะ
คือทำยังไงให้เด็กชอบ
ค่ะ
สมมติผมสามารถเอาเด็กมาตอนนี้โอ้ยถ่ายรูปชอบเนี่ยตอนนี้นะ
ค่ะ
โตขึ้นนี่ก็คือต้นไม้ที่เขาชอบ
ค่ะ
แต่ที่เขาไม่เคยเห็นเลยโตขึ้นเขาก็เฉยๆนี่คือสิ่งที่สวนนุชพยายามทำอยู่ ให้เด็ก
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะ
ชอบ สมมติคุณอาจจะชอบตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ทำยังไงก็ชอบ
ค่ะ
เลิกเล่นแล้วก็ยังชอบ แต่ถ้าเกิดรักต้นไม้ตอนนี้ตอนเด็กๆป่านนี้ก็เลิกรักแล้ว
ค่ะ
เพราะมันเลิกได้แต่ชอบนี่เลิกยาก
ค่ะ อืม
แต่ได้ผมทำยังไงให้คนชอบ แม่ชวนชมที่ชอบจังเลยอยากเล่น
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ฝังในตัวเขาแล้ว
ค่ะ
นี่นี่คือหน้าที่ของผมและผมก็ทำเต็มที่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยคนถาม ผมไปรถผ่านให้เขาถาม
ค่ะ
ถามว่าอยู่ได้เลยเขาบอกเนี่ยอยู่เป็นเดือนก็ได้มีดอกด้วย
ค่ะ
ให้รากมันนุ่มแล้วเดี๋ยวเราได้จัดใหม่
จัดได้สวย
แต่คนไม่รู้ไงพอเขารู้เนี่ยเขาก็เริ่มมองชวนชมอีกแบบหนึ่ง
ๆค่ะ เอามาห้อยไว้อย่างนี้ก็ไม่ตาย
มาห้อยอย่างนี้
อืมค่ะ สำหรับท่านที่เลี้ยงชวนชมทุกท่านต่างทราบดีนะคะว่าชวนชมเซนซิทีฟกับน้ำนะคะถ้าความชื้นมากไปก็จะส่งผลให้ชวนชมสามารถเน่าตายได้ที่สวนนงนุชนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากค่ะการสร้างโรงเรือนขนาดใหญ่เพื่อให้ชวนชมอาศัยอยู่ภายใต้โรงเรือน เหตุผลเดียวเลยคือต้องการที่จะคลุมนะคะไม่ให้ฝนตกใส่ ต้นไม้มากเกินไป นี่แหละค่ะคือการลงทุนเพื่อเลี้ยงชวนชมของสวนนงนุชค่ะแล้วก็อยู่ได้รับแสงนะคะเพราะว่าเป็นหลังคาใสแต่ในขณะเดียวกันช่วงฤดูฝนไม้ก็จะไม่ชื้นจากน้ำฝนจนเน่านี่คือ การลงทุนเลี้ยงดูและใส่ใจกับต้นชวนชมเป็นอย่างดีของสวนนงนุชค่ะ
ที่วางต้นไม้เนี่ยผม
ค่ะ
ผมบอกเองว่าต้นไหนอยู่ตรงไหนเพราะว่า เด็กบางทีไม่ได้มองจากมุมมองของคนที่ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ผมไม่ได้มองจากมุมมองของนักเล่น
ค่ะ
นักเล่นต้องเอาต้นนี้ต้นนี้เพราะราคาดี แต่ผมกลับมองในมุมที่เขา คนที่ไม่รู้เรื่องเห็นแล้วอยากอยากได้
ค่ะคุณโต้งเนี่ยบอกว่าความแปลกของสวนนงนุชเนี่ยต้องมีไม้ใหญ่ๆเข้ามาเพื่อให้คนได้เห็นใช่ไหมคะแล้วยิ่งชวนชมอ่ะยิ่งใหญ่ยิ่งยากนะคะในการเลี้ยงดูเพราะว่ามันเน่าได้
ใช่
มันเลยแบบว่า อุ้ย ที่นี่กลับกลายเป็นว่ามีไม้ใหญ่เยอะมาก แล้วดูการดูแลของที่นี่ดูยังไงอะคะ เพราะมัน
ก็ถ้าเผื่อตาย
ดูแลยากมากเลยอะ
ไม่ดีผมก็ทิ้งไปเปลี่ยนต้นใหม่ เราคิดกันอย่างนั้นเราก็ทำให้ดีที่สุดแต่ก็มีหลายต้นที่เด็กบอกขอทดลองผมบอกเอาตามใจ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีเยอะพอที่จะทำอย่างนั้น
เชงว่าที่อื่นทำตามไม่ทันนะคะ เพราะว่าที่นี่ ทำไว้ก่อนแล้ว <laughs>
แค่คิดไว้ก่อนแล้วเรา
คิดไว้ก่อน ใช่ค่ะ
เราเราคิด คือ คนเราเนี่ยมันมันมันเก่งอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
มันต้องมี wisdom
ค่ะ
ไอ้ wisdom เนี่ยก็คือ เราคิดถึงอนาคต เราคิดถึงการเปลี่ยนแปลงเราคิดถึงเมื่อไม่สนใจแล้วทำยังไงคิดให้หมด เมื่อคิดให้หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่ออนาคตและปัจจุบัน แต่โดยมากจะเอาปัจจุบันและสิ่งที่ใกล้ๆเรา และเอาเงินเนี่ยเป็นที่ตั้งในการคิด แต่ถ้าเมื่อเงินเป็นที่ตั้งในการคิดเนี่ย
ค่ะ
มันคิดได้แค่นั้นเอง ถูกไหมต้นนี้กำลังทำเงินเรารีบทำเยอะๆ แต่ทำไมคิดว่าต้นนี้ฟอร์มแปลกๆแต่ไม่มีใครสนใจทำไมไม่ทำไว้ล่ะ อนาคตอาจจะมาเร็วก็ได้
ค่ะ
อันนี้คนไม่เข้าใจ
ค่ะ
แค่เหมือนตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยแถวนี้ไม่มีคนเดินเลย
ค่ะ
ผมก็เอาไดโนเสาร์มาอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปจนตอนนี้เดินแล้ว
เด็กๆเดินกัน
นี่แหละนี่แหละคือแม่เหล็กหลัก
ค่ะ เป็นแมกเนตดึงเลยนะ
ของสวนที่จะเอาคนมาเรียนรู้เรื่องต้นไม้ แต่ถ้าผมบอกว่าชวนชมผมสวย ดีที่สุดในประเทศไทยถามว่าเด็กจะมามาก็ไม่สนใจ แต่ถ้าเผื่อว่าอยู่ระหว่างไดโนเสาร์อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เขามาถ่ายรูปมันก็เป็นสิ่งที่เขาจับเอาไว้ ผมใช้คำเดียวเท่านั้นคือชอบ
แยบยลมาก เป็นความคิดที่แยบยลมากค่ะ <chuckles>
ต้องชอบไง แค่ฝรั่งทำไมเขา ชอบสวนล่ะ ฝรั่งชอบสวนก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่พาเขาไปสวน
ค่ะ
ตอนตัวเท่านี้
ค่ะ
จะเห็นเลยเมืองนอกที่สวนนงนุชเนี่ยตอนเย็นเนี่ยมีแต่ฝรั่งเดินในสวนเต็มไปหมด
ค่ะ
คนไทยเนี่ย
ไม่มีเลยแบบนี้
ไม่แทบไม่มี
ใช่ค่ะ มันมันซึม
นี่อันนี้ก็แรก
ซึมไปในตัวโดยไม่รู้ตัว
ๆครับแรกๆผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้แรกๆเลยนะ
ค่ะ โอ้ สวยจังเลย
ก็อยู่ในนี้
นี่ ต้นอ้วนสวยเลย
และเวลารัสเซียมานะ
ค่ะ
ชอบต้นนี้เพราะมันอ้วน
ค่ะ โอ้ มีไปทุกที่จริงๆด้วย การจัดวางนี่สำคัญมากนะคะคุณโต้ง จัดวางเนี่ย
ใช่ก็นี่ผมก็ ดูทั้งนั้น
โอ้บอบับที่นี่ก็ต้นเบ้อเร่อเลย
เนี่ยตอนนี้มันมันเสียแล้วเขาบอกรักษาได้บอกโอเคตามใจแต่ว่า
อ่าค่ะ มันเน่า
เออ มันเน่า
ค่ะ ฉันดูว่ามันเน่าค่ะเนี่ยเป็นโพรง แต่อันนี้เขาก็ทายารักษา
มันเน่าเยอะเลยผมบอกไม่ดีก็ทิ้งไปเถอะเรามีเยอะ
ค่ะ
เปลี่ยนเอาเข้ามาเนี่ยสกายวอล์กอันเนี้ยจะทำให้แถวนี้เนี่ย สวยหมด แต่นี้คำว่าสกายวอล์กเนี่ยคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
สมมติสวนเราเนี่ยห้าไร่ มีสกายวอล์กเนี่ยสวนเราสิบไร่ เพราะ vision ล่างบนไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยไม่ดูสวนนี้ใช่ไหม ผมดึงลงมานี่เลยแล้วก็ไป connect ไอ้ตรงนั้นเลย
แน่ ค่ะ
แล้วก็ใส่หลังคาให้หมด เนี่ยกำลังกำลังทำมันเนี่ย
อืม
และอันนี้เอาอย่างเดียว
ตรงนี้ก็โชว์เป็นโซนนี้เลย อัน อันนี้ที่นำเข้ามานี่เป็นคล้ายๆแบบนี้ปะคะ
นะ
ที่ว่าเป็นแสนต้นนะคะ เป็นแสนหัวนะคะ
ใหญ่เยอะก็เอาอย่างนี้มาตอนรุ่นรุ่นแรกๆเนี่ยผมเอามาจากสเปน
ค่ะ
เอามาจากเทเนริฟ ตอนนั้นมันมีเนอร์เซอรี่อันหนึ่งที่เขา พวกฮอลแลนด์ไปซื้อ
ค่ะ
แล้วเขาก็ อยากได้ที่สำหรับที่เขาจะปลูกไม้เล็ก เขาเลยขายผมผมซื้อมาเกือบหมดนะ ก็เลยเข้ามาเยอะเนี่ยรุ่นรุ่นใหญ่อยู่แถวนั้นก็เพราะว่าเครนยกได้
อ๋อ ค่ะ
แต่รุ่นใหญ่ตรงเนี้ยปวดหัวมากเลยกว่าจะยกไอ้ฐานนี้ได้อะไรได้
ใช่ค่ะ หนักมาก
แล้วก็แบกกันถ้าเกิดเป็นอะไรเนี่ยก็ได้ต้นที่เราแบกได้เท่านั้นเอง แต่ตรงเนี้ยใช้เครนได้งั้นพวกเนี้ย
ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะคะ อืม ต้นนี้ได้มาจากไหนอะคะ ต้นนี้ได้มาจากไหนคะ
เจ้าไหนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มาจากคงหรือเปล่าเมืองคงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
ลูกน้องผมเป็นคนไปซื้อเราซื้อไปทั้งหมดสามสิบกว่าล้านตอนนั้น
สามสิบกว่าล้าน
เข้ามาทีเดียวเลย
ค่ะ โอ้
คือผมผมนั่งรอบอกว่ารออะไร ในเมื่อเราลืมมันแล้วขอทำให้มัน โอ้ยแต่ก่อนกองเป็นภูเขาเลยแล้วผมก็ค่อยๆจัดไปเรื่อย
ค่ะ ต้นนี้ แหมอยากถามคนไปซื้อจังเลย
อันนี้ก็อ้วนดี
ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ
<laughs> ผมชอบอ้วน
อันนี้สวยเลยใช่ค่ะ ทรงนี้เป็นทรงที่มีลำต้น โห เบ้อเร่อเลย ใหญ่มากต้นเนี้ย สวยด้วยค่ะ อันนี้สวยเลย
สวยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องหามาเปลี่ยนเพราะว่าเล็กไปอันนี้
<laughs> อันนี้กระถางก็เล็กไปแล้วค่ะ
ใช่กระถางเล็กไป
กระถางเล็กไปแล้วค่ะ ก็ต้องลงดินแล้วไหมคะ ลงปลูกในดินแล้ว
ยังไม่เคยเลยกำลังคิดอยู่ ทำเป็นเดินนะ
ค่ะ ทำเป็นเนินใช่
แล้วก็ลงผมผมผมใช้คำใหม่นะ ผมใช้คำว่า เอ ไอ Garden ละ
ค่ะ
อันเนี้ยนี่คือ เอ ไอ ทดลองอันแรก สวนพญานาคเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวขากลับจะแวะ
ค่ะ
โชว์ให้ดู
ทำไมถึงเป็น เอ ไอ Garden คะ ทำไมถึงตั้งว่าเป็น เอ ไอ Garden
ที่จริงมันที่ชื่อที่ถูกต้องคือ Art Art Full Full of Art เนี่ย
ค่ะ
คือการเอาต้นไม้มาเป็นพระเอก
ค่ะ
และสิ่งก่อสร้างเนี่ยเสริมขึ้นไป
อืม เอาต้นไม้มาเป็นพระเอก
ทุกวันนี้เนี่ย Architecture เป็นพระเอก
ค่ะ
ต้นไม้เสริมให้ Architecture เด่นขึ้น
เด่นใช่ค่ะ
และสวยงาม
ค่ะ
ผมกำลัง reverse มัน
อ๋อ
เพราะอันเนี้ยต้องทำ เอ ไอ อันนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อพืชสวนโลกผมได้ทำนะ
ค่ะ
ผมก็จะทำ เอ ไอ ชวนชมการ์เด้น
ค่ะ
คือทุกชนิดเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเล็กถึงต้นใหญ่ และผมก็จะทำ เอ ไอ เอ่อ Olive Garden
ค่ะ
Olive กลาง Olive อ้วน
ค่ะ
Olive สูง
ค่ะ
Olive เล็ก Olive ใหญ่แล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่
ค่ะ
Olive
ค่ะ
และข้างล่างเป็นดอกไม้ทำให้คนรักต้นไม้ไม่ใช่เลย
ใช่ค่ะ
something new
ค่ะ
ตอนนี้สวนนุชกำลัง convert เป็นอันนี้อยู่แต่ค่อยๆทำ
ค่ะ ยักษ์ญี่ปุ่นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่จริงเนาะ โห มันหนักจนต้น
มันจะหักแล้ว
มันจะหักใช่ค่ะ
นั่นมันก็
มันใหญ่มาก
มันก็เสียอยู่นิดนึง
ค่ะ โอ้โห อยู่ได้ขนาดนี้
มีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นอีกชนิดหนึ่ง จะขึ้นรถมา
ใหญ่จนกิ่งมันหนักแล้วค่ะ
เหลือเหลืออีกชนิดหนึ่งไม่ไม่รู้
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
นี่ ยักษ์ซาอุใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ นี่นะคะ อย่างยักษ์ซาอุต้นนี้ค่ะ ที่สวนนงนุชนะคะ เป็นต้นที่ เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริงๆค่ะ พูดถึงยักษ์ซาอุนี่เข้ามาก่อนเพชรบ้านนานะคะ เป็นเป็น เป็นอะเดเนียมที่เข้ามาก่อนเพชรบ้านนา แล้วก็ ใหญ่จริงๆค่ะต้นเนี้ย เพิ่งเชงก็เพิ่งเคยเห็นนะใหญ่ขนาดเนี้ย ของแท้เลย กระถางน่าจะประมาณสี่เมตรได้ค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก คุณกำพลคะนี่ ต้นนี้ อยู่ที่นี่มา นานนะคะ
ก็นานแล้วที่จะต้องเนี่ยเอียงแล้วเดี๋ยวจะต้องยกใหม่
ยังยังจะยกถ้ายกรอบนี้นี่เชงว่า
ต้องใช้เครนยกแล้วก็ตั้งนี่ใหม่ฐานเริ่มเอียงแล้ว
ค่ะ โอ้โห อลังการมากเลยต้นนี้ อลังการของจริงเลยค่ะ ใหญ่มาก สวยสุดๆเลยต้นนี้
อันนี้ถึงจะทนเลย
ค่ะ ต้นนี้สมบูรณ์ด้วย สวยด้วย
ครับ
ค่ะ นี่นะคะ ที่สุดเลยสวนนงนุช ที่เห็นอยู่นี้คือเพชรบ้านนาค่ะ แต่ความพิเศษ ที่แตกต่างจากต้นอื่นนี่คือเพชรบ้านนารากทองนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากนะคะ รากทองธรรมชาติเนี่ย แล้วที่สำคัญเป็นเพชรบ้านนาซะด้วย ต้นนี้เก๋ามากเลยค่ะ เก๋าสุดๆเลย แล้วก็ ถูกจัดวางอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นโซนของชวนชมรากทองที่สวนนงนุชค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของชวนชมนะคะ เชียงอยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวสักครั้งหนึ่งที่สวนนงนุชค่ะ ที่นี่เป็น คลังนะคะ เป็นกรุชวนชมที่ แปลก ใหญ่ อลังการ แล้วก็รวบรวมสายพันธุ์ชวนชม น่าจะมากที่สุดเลยค่ะ มาอยู่ไว้ที่นี่นะคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ หากคุณเลี้ยงชวนชมก็ควรจะมา ดูให้ได้สักครั้งหนึ่งที่สวนนงนุชค่ะ แล้วก็นี่คือเรื่องราวของชวนชมที่สวนนงนุชที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ